นอกจากนี้คุณผู้ชมคะใครที่ชอบซื้อสินค้าโอทอปก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาหลายคนไม่รู้ว่าจะไปซื้อสินค้าโอทอปที่ไหนต้องไปถึงชุมชนหรือเปล่า
เวลาไปซื้อแต่ละที่อาจจะต้องมีเขาจัดนิทรรศการหรือว่าไปเปิดบูธตาม
ค่ะ
ที่ Impact Arena บ้างหรือว่าศูนย์สิริกิติ์ก็ต้องไปตรงนั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจจะสะดวกมากขึ้น
ค่ะ นั่นน่ะสิ ค่ะเดี๋ยวนี้สะดวกมากขึ้นคุณผู้ชมคะสามารถเข้าไปตามหาได้เลยที่สถานีบริการน้ำมันปตท.
ค่ะ
ทางการบอกนะคะบอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการค่ะร้านประชารัฐสุขใจเดี๋ยวจะเริ่มเปิดให้บริการก็คือวันที่1 เมษายนนี้แล้วค่ะทางพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกนะคะบอกว่าเตรียมจะเปิดร้านประชารัฐสุขใจที่สถานีบริการน้ำมันปตท.จังหวัดละ2แห่งรวมทั้งหมด 148 แห่งทั่วประเทศก็หวังจะเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าโอทอปคอยให้บริการข้อมูลข่าวสารนะคะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในท้องถิ่นด้วยตอนนี้ภาครัฐบอกมาเลยนะคะบอกว่าจะสรรงบประมาณ 100 ล้านบาทด้วยกันเป็นระยะเวลา 3 ปีก็จะมาผลักดันโครงการนี่แหละค่ะเป็นช่องทางให้ผู้ผลิตสินค้าโอทอปเขามีไว้จัดจำหน่ายวิธีการคัดเลือกก็คือจะต้องไปเลือกสินค้าโอทอปที่เด่นๆของแต่ละจังหวัดมาจะเป็นเกรด A แล้วก็เกรด B ใครสนใจก็ลองไปดูได้ค่ะ
เบื้องต้นนะคะไปดูสินค้าคุณธนิการคุณผู้ชมมีหลากหลายเลยเห็นบอกว่าจะวางจำหน่ายปีละไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
30,000 รายการเลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียว
เยอะขนาดนี้โอ้โหค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีสินค้าที่ได้รับการพัฒนาบรรจุภัณฑ์หรือว่าแพคเกจจิ้งด้วยก็จะทำให้ดูอินเตอร์มากขึ้นสามารถให้ชาวต่างชาติเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้น่าสนใจนะจะได้เข้ามาซื้อกันนะคะเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนทั่วประเทศปีละไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
50 ล้านบาท นอกจากนี้พอกระจายสินค้าได้มากขึ้น คนในพื้นที่ก็จะมีงานทำกันมากขึ้นนะคะ เขาตั้งเป้าว่าจะให้มีการจ้างงานหรือว่ามีประชาชนเข้ามาร่วมผลิตสินค้าไม่ต่ำกว่า 148,000 รายค่ะ แล้วถ้าเกิดวางแผนดำเนินผ่านไปครบ 3 ปี ร้านประชารัฐสุขใจแต่ละร้านก็น่าจะดูแลตัวเองได้
ค่ะก็ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะร่วมกันหลายหน่วยงานค่ะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทางปตท.กรมการพัฒนาชุมชนสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแล้วก็ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยก็หวังจะเป็นช่องทางการกระจายสินค้าให้กับผู้ที่ผลิตสินค้าโอทอปแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากด้วยเพราะว่าภาครัฐบอกมาเลยนะคะบอกว่าอยากจะให้รายได้เนี่ยไปสู่ระดับชุมชนหมู่บ้านตำบลแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นประเทศเนี่ยแหละ
ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นถ้าเกิดมีการประเมินดูผลงานแล้วเป็นที่พึงพอใจสามารถทำรายได้ได้มากนะคะปั๊มปตท.ที่มีอยู่ในประเทศอาจจะไม่เพียงพออาจจะขยายไปที่ปั๊มปตท.ที่มีสาขาอยู่ที่ต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะแต่
ก็จะมีการส่งออกสินค้าไปด้วย
นั่นน่ะสิแต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะคะก็เน้นย้ำมาสำหรับภาครัฐนะคะบอกว่า
ค่ะ
มีช่องทางแล้วก็จริงก็ยังคงต้องรักษาคุณภาพสินค้าแล้วก็บริการกันด้วยค่ะ